เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของวันวาเลนไทน์กันบ้างนะครับซึ่งทางหอการค้าไทยนะครับได้ออกมาเปิดเผยบรรยากาศวาเลนไทน์ปีนี้คึกคักครับ
อืม
มูลค่าการใช้จ่ายขยายตัวสูงขึ้นถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดเงินสะพัดโดยรวมนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดเผยพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงของวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกลุ่มตัวอย่างนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ทั่วประเทศ พบว่าวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันศุกร์ และต่อเนื่องวันหยุดเสาร์อาทิตย์อีกด้วย ทำให้ภาพรวมผู้บริโภคส่วนใหญ่นะครับ เชื่อว่าบรรยากาศปีนี้จะคึกคักเหมือนกับปีที่ผ่านมา และสามารถเร่งการจับจ่ายใช้สอยได้อีกมากเลยทีเดียว ทำให้มูลค่าการใช้จ่ายสูงขึ้น โดยขยายตัว เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการขยายตัวที่สูงนะครับ แล้วก็มีมูลค่าการใช้จ่ายเงินสะพัดโดยรวมที่อยู่นะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า จุดหกห้า ล้านบาทนะครับ ราว สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นับว่าสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา และมีค่าใช้จ่ายโดยรวมเฉลี่ยต่อคนนะครับ อยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สามสิบสี่ สตางค์ สูงสุดในรอบ หก ปี และค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนนะครับ เฉพาะซื้อของสำหรับมอบให้กับคู่รักจำนวนตามเจนเนี่ย ก็พบว่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อคน โดย Gen X นะครับ มากที่สุดเฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม บาท สิบห้า สตางค์ต่อคน รองลงมานะครับ เป็น Gen Y หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท ศูนย์เก้า สตางค์นะครับ บาทต่อคน และก็ Gen Z นะครับ อีก หกร้อยสิบเจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อคนนั่นเองครับ
ค่ะ มาดู ห้า อันดับแผนการใช้จ่ายในช่วงวาเลนไทน์กันบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้าน คิดเป็น สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท สามสิบแปด สตางค์ ต่อมาค่ะ ซื้อของขวัญอันนี้ สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท แปดสิบหก สตางค์ ไปเดินห้างก็มีนะคะ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทกับ ศูนย์ห้า บาท อ่ะ ศูนย์ห้า สตางค์นะคะ ต่อมาค่ะ ซื้อดอกไม้ อันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ ไปดูหนังนะคะ นี่บรรยากาศในโรงหนังก็คงน่ารักอบอุ่นนะคะสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ งบประมาณเฉลี่ย ห้าร้อยเจ็ดจุดแปดหก บาทนั่นเองค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมอยู่ในอันดับไหนกันบ้างนะครับ <laughs> พูด พูดคุยเม้าท์มอยกันมาผ่านเพจ Facebook กันหน่อยว่า
เออ
หรือว่าไปเดินทางที่ไหนของขวัญซื้ออะไรให้หวานใจกันบ้าง
ค่ะ
หรือว่าอย่างที่พี่มี่บอกไปว่าวาเลนไทน์ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักเท่านั้น
ค่ะ
เพื่อนนะครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถส่งมอบความรักได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เองครับ กลุ่มตัวอย่างยังระบุเหตุผลที่ใช้จ่ายลดลง คือมีการประหยัดขึ้นนะ แล้วก็ลดการใช้จ่ายนะครับ หก สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีภาคา
อืม
อ่า มีภาระค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และวางแผนใช้จ่ายนะครับ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ขณะเดียวกันนะครับก็มีเหตุผลที่ทำให้มีการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคือ ราคาสินค้าและบริการแพงขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่าครองชีพสูง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงเทศกาล แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และวางแผนนะครับใช้จ่ายมากขึ้นถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้ถูกต้องเลยนะคะ คือตัวเลขที่ได้นำมาก็คือมันขึ้นอยู่กับสังคมปัจจุบันในยุคปัจจุบันด้วย
ใช่
อย่างบางอย่างสินค้าบางอย่างมันอาจจะราคาสูงขึ้น หรือของบางอย่าง บางคนบอกว่าของขวัญเนี่ยสมมุติว่าปีนี้เราได้อันนี้ปีหน้าเราอาจจะได้อีกแบบหนึ่งนะคะ
อืม